สวัสดีครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้เรามาเล่น Work at the Pizza Place ซึ่งวันนี้ผมอยู่กับน้องผมอีกแล้ว
สวัสดีครับ
ก็ไปเล่นเถอะ Let's go.
ใช่
Play เอาจริงๆผมมี account หนึ่งนะ ซึ่งผมโคตรเทพ แต่ว่าเพื่อคนดูผมทำได้ทุกอย่าง Delivery ได้ตังค์มากที่สุดเท่าที่ผมเคยลองมา มันจะเป็น Delivery
โอเคมันจะเป็น Delivery
ได้ห้าร้อยเหรียญฟรี
ไป
เอ็กซ์ เอ็กซ์ Noob สาม Star O
Delivery
นี่น้องผม น้องผมเป็นบ้า ผมเคยเล่นแล้วไม่ต้องการ
ไม่ต้องการ เอา tutorial ไม่เอา เคยเล่นแล้ว รีบเลย
No จะเป็น Delivery ครับ
ไม่ต้องใส่เสื้อผ้าอะไรโป๊แบบนี้แหละ มันมีของอะไรหมอพามือ
จะเป็นบ็อกเซอร์ แต่งตัวก่อน
เอา ผมไม่แต่งตัวอะไรทั้งนั้น รูปสาโอขอแต่งตัว
ดอช เราเปลี่ยนเป็นดอช เชิ้ต เชิ้ตขอดอช มีม
เฮดขอเฮดดอช D O G
ดอช
นี่ไงเจอแล้ว เฮดดอช
ไหนหาตรงไหน
เนี่ยไปที่เฮดแล้วพี่ก็พิมพ์คำว่า dodge
เสร็จละ
แล้วก็เชิญ
นี่ครับ หน้าผม พัด ไปกัน
เดี๋ยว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 
โอ้ย เอาดูเกตมาพิซซ่า ดูเอามาสิ ดูเกตมาพิซซ่า
พี่ภูมิดูผม
อัปเกรดบ้านแป๊บ
ผมถอดเสื้อไปแล้วนะ
ไม่อัพดีกว่า
พี่ภูมิดูผม ผมถอดเสื้อ
อยากถอดก็ถอด
พี่ไปที่ไหนแล้วเนี่ย
ว้าว
นี่พี่เป็น เดลิเวอรี่ หรือพี่เป็นอะไรเนี่ย พี่เป็นนี่เหรอ
โอ้
เซอร์ tutorial โน่เคยทำอะขอหน่อย
โอ้ยลุง ขโมยพิซซ่าอีเลว
ปิด แล้วก็ส่งไปตรงไหนดี ส่งไปนั้น
Thank you ขอพิซซ่านะ ไปแล้วบ๊ายบาย
เอามา เอามาใส่ปิด แล้วก็ไป
ห้ามตกขอบ จะตกขอบขึ้นไม่ได้ บี หก อยู่แถวกลาง เฮ้ย ส่งบ้านตัวเอง
อืม
อ้าว ส่งบ้านพัด ส่งบ้านน้อง ส่งบ้านน้อง พอดีน้องผมชื่อพัดครับ น้องผมชื่อพัด ผมชื่อ ผมชื่อภูมิ
ภูมิใช่
ผมชื่อภูมิ น้องชื่อพัด นะ
แล้ว แล้วนี่อะไร นี่อะไร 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 What the hell
โอ้ย เดี๋ยวชนดิ
What the is pizza What the hell is pizza พิซซ่าสูงกว่าเดิม เพราะว่าต่อกันประมาณสามชั้นแล้ว
บวกยี่สิบ โอ้ เงินเดือน อู้ เงินเดือนสี่สิบ
นี่ผมดูพิซซ่า
น้องผมไม่ส่งพิซซ่า
กำลังจะส่งพิซซ่าเนี่ย
ไอแฮนแดน
แล้วนี่มัน
ไอแฮนแดน
แล้วนี่มันอะไรเนี่ย มันจะส่งไงวะ
สไปซ์ สั่งแค่สไปซ์ไม่สั่งพิซซ่า สั่งทำไมวะ เอาสไปซ์ฉันมาแฮมแดน
เฮ้ย ไม่
หน้าตูด ท้าใส่ให้หน่อย
อืม ผมใส่ไม่ได้ ผมต้องทำเป็นทูทอเรียลก่อน แป๊บนึงนะ
กด skip tutorial ไปเลย
ไม่ ผมไม่ทำอะ
ผมอยากไป cooker ว่ะ ขี้เกียจออกบ้านอยากไป cooker ไม่ต้องเคยละ
ผมอยากเป็นเอิ่ม
เอ้า
คุกเทอเรียว
คุกทูโทเรียล
หนูอยากเป็นคุกโตโตเรียว
ทูโทเรียล
ใครบ้านไหนเขาเรียกโตโตเรียวอ่ะเนาะ
เนี่ยไอพวกสากกระเบือเอาพิซซ่าผมไปอบ
ใช่ ผมจึงกลายเป็นขี้หมาไปแล้วตอนนี้
ไอพวกสากกระเบือเอ้ย
นี่เอาไปส่งเลย ฮึ
ยี่ โอ้ย ยี่ ยี่ ดำกิลิ ดำกิลิ
ขอแป้งหน่อย
พอดีผมอยู่เชียงใหม่
ใช่
ดำกิลิ ไปปิด ปลั๊กทีวี ไม่ มันดำกิลิ ทิ้งแม่ม เอาไปอบแหละ อบแหละ ไอ อบแหละ ไอ ไอซ์ อบแหล่อบแหล่ เย้ เย้ อบยังเนี่ย ยังไม่ได้อบ ใครเปิดเตาอบหอยบ้านบึ้ม
ผมกำลังอบของ
กลู กลู
โอเคของได้พร้อมพี่เลย นี่ไปเลย นี่เอาไม่ไหม้มา พี่ฮุกเอาไปทิ้งเถอะ เดี๋ยวเอาทิ้งให้นะ นี่
อบพิซซ่า โอ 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 พอเหอะ จบคลิปเหอะ โอ้ย ฉี่ โอ้ ไม่ได้ตังค์เลย ก็ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเกม
ครับ
Work at the Pizza Place ชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
กดแชร์อะไร
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า
สวัสดีครับ
บาย.